ต้องขอบคุณโลกออนไลน์ที่ทำให้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้มากมายเพียงแค่ปลายนิ้วคลิก และนั่นเป็นเหตุผลที่การเรียนรู้ไม่ได้มีอยู่แค่เพียงในโรงเรียนอีกต่อไป เพราะคุณสามารถค้นหาความรู้รอบตัวได้จากโลกอินเทอร์เน็ตอยู่เสมอ วันนี้ hon hot จึงอยากพาทุกท่านไปชมความจริงแปลกๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ที่คุณเองอาจไม่เคยได้เรียนรู้ในโรงเรียนมาก่อนค่ะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ แอร์สำหรับที่พักอาศัยในยุคแรกๆมีราคา หนึ่งหมื่น ถึง ห้าหมื่น เหรียญ หรือ หนึ่งแสนสองหมื่น ถึง หกแสน เหรียญตามอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งคิดเป็นเงินไทยคือ สามจุดแปด ถึง สิบเก้าจุดสอง ล้านบาท แต่ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แอร์มีราคาลดลงเหลือแค่ สี่ร้อยสิบสี่ เหรียญ หรือ สี่พัน เหรียญตามอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งคิดเป็นเงินไทยเหลือแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท แต่ก็ยังแพงอยู่ดีเมื่อเทียบกับปัจจุบันค่ะ องค์การบริหารการบินแห่งชาติมีกฎที่กำหนดให้ลูกเรือไม่พูดคุยเรื่องอื่นใดนอกจากหัวข้อที่เกี่ยวกับเครื่องบินที่ระดับความสูงต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ฟุตค่ะ ทางโตโยต้าได้ผลิตรถสปอร์ต สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ จี ที แบบเปิดประทุนรุ่นพิเศษออกมาเพียงแค่สองคันเท่านั้น โดยพวกมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ในภาพยนตร์เจมส์บอนด์เพราะชอน คอนเนอรีสูงเกินกว่าที่จะขับ สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ จี ที รุ่นปกติทั่วไปค่ะ บริษัท พี แอนด์ จี เคยยืนยันว่า พริงเกิลไม่ใช่มันฝรั่งทอด เพราะเรื่องวัตถุดิบและภาษี แต่ศาลฎีกาของสหราชอาณาจักรตัดสินว่าใช่ และทำให้ พี แอนด์ จี ต้องจ่ายภาษีมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านเหรียญ หรือประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทค่ะ ตัวหมากสีดำในหมากล้อมมีขนาดใหญ่กว่าสีขาวเล็กน้อย เพื่อชดเชยภาพลวงตาของวัตถุสีขาวที่ดูใหญ่เมื่อวางใกล้กับวัตถุสีดำค่ะ เหตุผลหลักที่ตัวการ์ตูนญี่ปุ่นมักจะตะโกนเวลาโจมตีนั่นเป็นเพราะมันมีพื้นฐานมาจากวัฒนธรรมซามูไร เวลาดวลกันก็มักจะตะโกนชื่อท่าเพื่อเป็นเกียรติแก่สำนักของตนค่ะ สารเคมีที่ทำปฏิกิริยาในแท่งเรืองแสงถูกพบโดยดอกเตอร์เอ็ดวิน เชนดอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แต่เขาไม่รู้ว่ามันได้รับความนิยมอย่างมากในงานคอนเสิร์ต จนกระทั่งให้สัมภาษณ์กับสื่อในปี สองพันสิบสาม เขากล่าวว่า อย่างนั้นหรือบางทีหลานสาวของผมจะคิดว่าผมเจ๋งมากในตอนนี้ เนเฟอร์ติติ แมงมุมกระโดดที่ถูกพาไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ เพื่อดูว่ามันจะจับเหยื่อได้หรือไม่ในสภาวะไร้น้ำหนัก มันเรียนรู้การเดินช้าๆ แทนการกระโดด และประสบความสำเร็จในการจับเหยื่อค่ะ มีผู้กำกับคนหนึ่ง สร้างภาพยนตร์ความยาว สิบ ชั่วโมง เกี่ยวกับการทาสีบนผนัง โดยเป็นการล้อเลียนคณะกรรมการจัดประเภทภาพยนตร์แห่งอังกฤษ ที่ถูกบังคับให้ดูภาพยนตร์ทุกเรื่อง เพื่อการจัดเรตติ้ง และเปิดตัวสู่สาธารณะค่ะ ชนเผ่าเบอร์เกชาในมองโกเลีย ใช้อินทรีในการช่วยล่าสัตว์ พวกเขาใช้อินทรีตัวเมีย เนื่องจากมีขนาดใหญ่และดุกว่าค่ะ ชาญดีบีคิง ได้รับการบันทึกว่าเป็นผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งที่ฉ้อโกงที่สุดในประวัติศาสตร์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เขาได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีไลบีเรีย ด้วยคะแนนเสียง สองแสนสามหมื่นสี่พัน เสียง ในขณะที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมีเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนเท่านั้นค่ะ ถังเชื้อเพลิงสีส้มขนาดใหญ่ที่ติดอยู่กับกระสวยอวกาศ แต่เดิมเป็นสีขาว แต่พวกเขาหยุดทาสีเพื่อประหยัดน้ำหนักไปถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลกรัมค่ะ หลังจากแผ่นดินไหวทำลายรูปปั้นในอียิปต์ จู่ๆรูปปั้นที่เสียหายก็เริ่มร้องเพลงในช่วงพระอาทิตย์ขึ้น นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าความร้อนในช่วงเช้าทำให้น้ำค้างที่อยู่ภายในรอยแตก เกิดการระเหยและสร้างการสั่นสะเทือนที่สะท้อนผ่านอากาศที่แห้งแล้งค่ะ นักวิจัยพบว่า เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของคนอังกฤษพูดคุยเกี่ยวกับสภาพอากาศในช่วง หก ชั่วโมงที่ผ่านมา และ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับสภาพอากาศในช่วง หกสิบ นาทีที่ผ่านมาค่ะ นักบินอวกาศจะต้องนอนอยู่ใกล้ช่องระบายอากาศ เพื่อไม่ให้ตัวเองเสี่ยงกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการหายใจของตัวเอง ที่เกิดเป็นฟองอากาศรอบๆศีรษะในสภาวะไร้น้ำหนักค่ะ ลอสแองเจลิสเป็นเมืองใหญ่แห่งแรกของโลกที่เชื่อมต่อสัญญาณไฟจราจรทั้งหมดเข้าด้วยกัน ไฟจราจรกว่า สี่พันสี่ร้อย แห่ง ระยะทาง เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ กิโลเมตร จะได้รับการอัปเดตแบบเรียลไทม์ แบบวินาทีต่อวินาที เกี่ยวกับการจราจรในขณะนั้น ด้วยระบบนี้ทำให้พวกเขาลดการจราจรที่แออัดได้ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลิซ่า เลสลี่ ตอนที่เป็นนักบาสเกตบอลในระดับไฮสคูล เธอทำคะแนนได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง คะแนนจากการเล่นเพียงแค่ สิบหก นาที แต่เธอก็ไม่ได้ทำลายสถิติในระดับไฮสคูล เพราะโค้ชอีกฝ่ายปฏิเสธที่จะลงเล่นในครึ่งหลังค่ะ แม้ว่าสหภาพโซเวียตจะล่มสลายไปแล้ว สามสิบ ปี แต่พวกเขายังเป็นเจ้าของสถิติเหรียญทองมวยปล้ำที่มากที่สุดในกีฬาโอลิมปิกอยู่ดีค่ะ ในตอนจบดั้งเดิมของเรื่อง Pretty Woman ริชาร์ด เกียร์ โยนจูเลียโรเบิร์ตออกจากรถลิมูซีนของเขา พร้อมกับโยนเงิน สามพัน เหรียญเอาไว้บนตัวเธอค่ะ เกม The Lion King ในเครื่อง Super Nintendo ตั้งใจให้ถูกสร้างมายากมาก ดิสนีย์บอกผู้พัฒนาว่าให้สร้างเกมนี้ยาก จนผู้เล่นไม่สามารถเอาชนะได้ ในขณะที่ร้านบล็อกบัสเตอร์ปล่อยให้เช่าหนังเรื่องนี้ ในเวลาต่อมาผู้พัฒนาบางคนได้ออกมาขอโทษแฟนๆ ที่สร้างเกมนี้ยากเกินไปค่ะ